สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีในช่อง YouTube ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ มาทำให้ดูนะครับ คือหลายท่านเนี่ย อยากจะแปลงคาบูนะครับ หมายความว่าคาบูเดิมจากญี่ปุ่นเนี่ยมันบางทีมันใช้ไม่ได้แล้วเราอยากจะแปลงเป็น 767 แบบค่าปั๊มทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้มันใช้ งานง่ายขึ้น แล้วก็หาอะไรเปลี่ยนง่ายขึ้นในอนาคตนะครับ ทีนี้เวลาหลายท่านสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยเราจะมีอะแดปเตอร์แบบนี้ไปให้นะครับ ตอนนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่ สร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่เราสร้างนะ ผมก็ซื้อต่อเข้ามาอีกทีนั่นแหละนะครับ <laughs> เนี่ยถ้าสังเกตอะแดปเตอร์นะครับ ฝั่งหนึ่งมันจะมีช่อง เขาเรียกร่องรูอากาศนะครับรู vacuum นั่นเอง เป็นแบบสไลด์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้แบบธรรมดานะครับ วิธีการใส่ก็คือให้เราหันตัวร่องสไลด์เนี่ยเข้าด้านในเครื่องนะครับ อย่างตัวนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ เนี่ย นะฮะตัวสไลด์ตรงนี้จะต้องหันหน้าคว่ำลงไปอย่างนี้นะครับ คว่ำไปอย่างนี้เพื่อให้รู vacuum ตรงนี้มันตรงกับตัว แป้น เดิมของเครื่องนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็หันตัวนี้ออกมาหันรูเล็กๆได้ออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อให้มันตรงกับคาร์บูเรเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ วิธีการใส่ก็ให้ยึดตัวแป้นนี้เข้าไปก่อนนะครับสำคัญก็คือต้องลองประเก็นทุกชั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องมีประเก็นนะครับ นี่เอาประเก็นเดิมมันผมลองไปแล้วนะครับ ก็หาน็อตที่มันมีความยาวที่มันเหมาะสม ยึดนะครับ ให้มันจมลงไปนะครับ ให้มันจมลงไป เป็นน็อตธรรมดาก็ได้ตัวละบาทนะครับ จมลงไป ทีนี้ เวลาเราจะใส่คาร์บูเรเตอร์นะครับ อันนี้สายน้ำมันผมก็เปลี่ยนแล้วนะ ก็ใส่เป็นสาย2เส้นนะครับ สายเดิมก็เอาออกนะครับ ทีนี้ ในชุด kit ผมก็จะมีกรองให้ไปด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มีคาร์บูเรเตอร์ใช่ไหมฮะ วิธีการจะใส่เนี่ย ผมส่วนตัวผมนะ ผมจะใส่ทาบอย่างนี้ก่อน ทาบอย่างนี้ก่อน น็อตมันยาว น็อตมันจะยาวเฟ้ยมาเลยนะครับ ผมจะเอาน็อตอย่างเงี้ย ผมจะชนอย่างเงี้ย แล้วผมจะมาทาบอย่างนี้ สังเกตเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ก็คือความยาวน็อตเนี่ย อย่าให้มันเกินแป้นตัวแปลงนี้นะครับ ถ้ามันยาวเกินมันจะไปยันด้านหลังไว้ พอมันยาวเกินปุ๊บ มันจะไปยันแป้นตัวใน ทำให้บางทีเรารู้สึกว่าแน่น แต่มันไม่แน่น มันจะทำให้เหมือนกับว่ามันรั่วครับ เดินเบาไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตัดน็อตสังเกตนะครับ ผมจะตัดน็อตให้มันอยู่ประมาณสักกึ่งกลางของแป้นแต่งตัวเนี้ย เห็นนะ เวลาเราขันแน่นปุ๊บ มันก็จะอยู่ในตัวแป้นนี้ไม่ทะลุออกไปด้านหลังนะครับ ไม่งงนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะยึดติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ประเก็นด้วยนะครับ ประเก็นเราก็จะแถมไปให้ด้วยนะครับ ทุกครั้ง นี่คือหลายท่านกังวลว่ามันไม่แรงเดี๋ยวลองดูนะครับมันแว้นหน้าดูเลยนะครับ คืออย่างนี้มันง่ายครับมันง่ายในอนาคตข้างหน้าเราใช้ไปอีกปี2ปี3ปีพอมันเสียเราก็เปลี่ยนคาบูใหม่ ได้เลยนะครับมันหาซื้อง่ายในบ้านเราแล้ว นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เนี่ยเพราะหลายท่านกลัว อยากได้เดิมๆแต่เดิมมันใช้การไม่ได้แล้วครับอย่าไปยึดติดกับมันมากนะครับสำคัญหัวใจหลักพวกนี้ขอให้มันเดิมๆไว้ก่อนก็ดีนะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยชุดจ่ายน้ำมันอะไรพวกนี้อย่าไป ถ้ามันไม่ดีเราก็เปลี่ยนออกนะพี่นะ ผมย้ำเสมอว่าไม่จำเป็นต้องไปอิงของเดิมนะครับ เสร็จแล้ว ยึดเสร็จแล้วแน่นละนะครับก็เสียบสายน้ำมันตามปกตินะครับ สายน้ำมันตามปกติอันนี้เอามาให้ชมเพราะว่าหลายท่านซื้อไปแล้วก็ ต่อยังไงนะครับติดตั้งอย่างไรนะครับตัวนี้ก็มาทำให้ชมนะครับ เสียบสายไป นี่สายก็เสียบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เวลาซื้อคาบูซื้อแบบนี้ซื้อที่มันมีจูนแบบนี้ตอนนี้ผมใช้ยี่ห้อ Haier นะครับเป็นยี่ห้อที่ เราคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับที่เราลองใช้มานะครับหลายๆแบรนด์นะครับดังๆผมก็ใช้มาหมดแล้วครับแต่ Haier นี่คือที่สุดที่เราใช้แล้วยึด ลูกละ350นมสดนะครับ นี่เราก็ใส่กรองอากาศไป ครับเสร็จแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็แว้นละส่งงานได้เลย นะครับเดิมมันเป็นคาบูเก่าเข้ามานะครับเซตนี้ที่ร้านมีจำหน่ายนะครับหรือว่าไม่สะดวกซื้อที่ร้านก็ไปเดินซื้อที่ไหนก็ได้ มีนะครับไส้กรองอากาศใช้ของ CG 260มีขายตามท้องตลาดทั่วไปคาบูมีขายตามท้องตลาดทั่วไปส่วนแป้นแปลงเนี่ย ในกลุ่มก็มีนะครับมีพี่ๆหลายท่านจำหน่ายนะครับถ้า ไม่สะดวกที่ซื้อกับเราก็ไปซื้อในกลุ่มได้เลยนะครับมีหลายท่านจำหน่ายเลยนะปุ้ยก็มีนะนะปุ้ยนะครับมีจำหน่าย นะครับเซตนี้ของนะปุ้ยเขาก็มีนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำนะแนะนำให้รู้จักเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่อะแดปเตอร์อย่างเงี้ย คาบูมันไม่ตรงครับหลายท่านซื้อแต่คาบูไปใส่เอ้ยใส่ไม่ได้เพราะรูไว้กำมันไม่ตรงไงต้องซื้อแบบนี้ แล้วแป้นแบบนี้ใส่ได้ทุกรุ่นไหมแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ ใช้ได้แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับที่เป็นแบบนี้นะเราจะแปลงให้นี่ตรงปกติมาตรฐานเลยนะครับนี่คือชินไดว่า S25 แปลงแล้วนะครับและตัวนี้รู้สึกว่า ของลูกค้านะ ของลูกค้าก็ส่งมาทำ นี่ครับสายน้ำมันเดิมเขา คาบูเดิมก็อยู่แถวๆนี้แหละ นะครับเปลี่ยนออกนะครับ นี่คาบูเดิมเขามันไม่ดีละ นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าลูกปืนกกหางก็ดังนะครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในรายการซ่อมเรานะฮะ ผมก็จะทำในส่วนที่ตรงนี้ไป ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะ ลองฟังเสียงดูก่อน ครับคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่ๆที่ เพิ่งหัดทำนะ อยู่ที่บ้านทำเองได้เลยนะครับ มันไม่ยากนะครับ เครื่องตัดหญ้าจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ถ้าเราเข้าใจมันนิดนึงมันก็ง่ายเลยนะครับ ไม่มีอะไรยาก พอยุคนี้สมัยนี้ถ้าเราทำเป็นหน่อยเราสบายนะครับนี่ แยกน้ำมันตามปกตินี่แหละครับ โอเค ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ โช้คก็ใช้ตัวนี้ไปเลย นี่ติดแล้วติดแล้ว เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ก่อนว่าทำไมมันวอดวอด นะครับ มันไม่มีคันเร่ง มันจะยากนิดนึง คลิปนี้ ก็เอาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ แต่เบื้องต้นกกหางตรงนี้ดังนะครับ ลูกปืนดังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไปเปลี่ยนเองก็ได้ครับ ไม่น่าจะยาก นะครับ ให้ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ เราก็ทำในส่วนนี้นะ อันนี้ถือโอกาสทำคลิปนี้ให้เจ้าของเครื่องได้ชมเลยแล้วกันนะครับ ว่าเครื่องติดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อะไหล่เดิมเราก็จะคืนให้ลูกค้านะครับ ของเดิมเราก็จะใส่ถุงกลับไปให้นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆหลายๆท่านที่เป็นผู้เริ่มต้นนะครับ สวัสดีครับ